ครับอ่ะส่องกันต่อคุณผู้ชมไปดูน้องจิ๊บจิ๊บไก่นำโชคกันหน่อยครับ
ถูกหวยเขานายแล้วไปไหน
อ๋อไปไหนพี่
มาถึงไหนมาถึงเลยไปไหนไปไหน
อ๋อโอเค
อ้าวไอ้จิกไปไหนไปไหน ต้นทอมจิกนี่
อุ้ย
พอแล้ว
เดินไปที่แผงน้องจิ๊บจิ๊บเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าจะซื้อใบไหนให้น้องช่วยได้
อ๋อไปไหนพี่
ขาดไหมอะคุณ
<laughs> ไม่ขาดครับแต่เขาจะจิกเนี่ยแบบเนี้ยแล้วเคยมีคนถูกมาแล้วด้วยคุณผู้ชมครับน้องจิ๊บจิ๊บไก่แสนรู้ช่วยเสี่ยงทายลอตเตอรี่บนแผงของคุณพี่ชัยวัฒน์พวงลำเจียกอายุ54ปีกับคุณพันนิพาซองทองอายุ45ปีเป็นผัวเมียกันขายลอตเตอรี่อยู่ใต้สะพานต่างระดับสารพีถนนเลียบรางรถไฟเชียงใหม่ลำพูนตำบลหนองพึ่งของอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะครับและงวดนี้จิกมา2ใบอ่ะดูกันให้ชัดคุณผู้ชม2ใบนี้จากแผงของพี่ชัยวัฒน์นะครับซึ่งตัวเจ้าของแผงเนี่ยบอกเลยว่าจิ๊บจิ๊บเขาเป็นไก่สายพันธุ์พื้นเมืองอายุประมาณ4เดือนนิสัยขี้เล่นขี้อ้อนแล้วจะมาช่วยเจ้าของขายลอตเตอรี่จุดนี้เป็นประจำเลยบางทีก็เกาะไหล่นะแล้วเวลาอยู่บ้านเนี่ยเลี้ยงเป็นลูกนะครับคุณผู้ชมยอมรับเลยว่าตั้งแต่เลี้ยงน้องมาให้โชคให้ลาภตลอดถูกลอตเตอรี่แล้วแผงนี้ขายดีทุกงวดครับ
อ๋อโอเค
ดิฉันพาไปดูอีกที่หนึ่งไปดูงานศิลปะติดผนังที่ถ้ำเศรษฐีใครมาอาจจะเป็นเศรษฐีได้นะคะที่วัดหนองทองอยู่ที่เมืองสุโขทัยค่ะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่สำหรับคนทั่วไปที่ชื่นชอบงานศิลปะลองดูมันคือศิลปะดูแบบนี้พญาครุฑสวยงามไหมคะนี่ค่ะแล้วก็มีปลาด้วยปลากัดนะคุณนี่พญานาคแต่ลวดลายคุณสังเกตตรงที่แต้มสีอันนี้ไม่เท่าไหร่แต่ตอนลวดลายขาวๆเนี่ยทั้งหมดคือลอตเตอรี่นะคะ
เออ อ้าวเหรอ
เอาลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกเนี่ยมาพับเป็นเกล็ดเห็นไหมเกล็ดพญานาคเป็นครีบปลาเกล็ดปลาตีเป็ดออกมาเป็นงานศิลปะแบบนี้สวยงามเลยทีเดียวนะคะเด็กๆที่มาเยี่ยมชมที่นี่จะชื่นชอบมากนี่ภาพนางเงือกค่ะสวยงามเลยทีเดียวไปพบกับเจ้าอาวาสวัดหนองทองพระครูประหลัดธนโรจน์นะคะท่านได้แนวคิดนี้เพื่อให้ชาวบ้านสามัคคีก็เลยเอารูปแบบจากรูปปลาในถ้วยชามสังคโลกของสุโขทัยดัดแปลงมาติดผนังนี้แล้วก็ใช้ลอตเตอรี่เป็นสีๆอะค่ะคุณผู้ชมมาค่อยๆประดับประดาจนเป็นแบบนี้
โอ้โห
พระอาจารย์ท่านยังฝากด้วยนะคะว่าญาติโยมอยากให้ตระหนักถึงเรื่องที่ไม่มีประโยชน์ในสายตาเรา ให้มองดีๆมันอาจจะสร้างประโยชน์ให้เราก็ได้พอไม่ถูกแล้วแทนที่จะไปทิ้งเป็นขยะเอามาทำเป็นเกร็ดเป็นงานศิลปะก็สวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
อืม อืม เออ เออถ้าเกิดว่าเอาสลากของเราสี่คนมารวมกันดิฉันว่าตอนเนี้ย
ครับ โอ้ได้หลายตัวเลย
สร้างกำแพงเมืองจีนได้แล้ว
เออ
เออ
อ่ะไปดูงูสิงดงกันหน่อยคุณผู้ชมหน่วยกู้ภัยสัจพุทธธรรมแห่งประเทศไทยที่ปราจีนบุรีนะเขาได้รับแจ้งจากพระครับว่ามาหน่อยโยมมาช่วยอาตมาอ้าวกบกบก่อนแล้วกันกบนี้มีที่มายังไงนะ
ฮะ
นี่ค่ะกบ5ขา5นิ้ว
โอ
โอ้ย้ มันประหลาดนะเนี่ยกบนี้มีคนเอาไปโพสต์ไว้นะครับอย่างที่คุณรังสีมาบอกว่ามันมี3ขามี 5มันโดน
อ่ะ3เหรอ
ไหนอ่ะ
ตัดไปละ3 ขา5นิ้วขาหลังเหมือนกบปกติทั่วไปนะครับเจ้าของโพสต์ชื่อว่าคุณชูเกียรติยุทธกิจบอกว่าเขาอยู่ที่ชลบุรีนะ2วันก่อนฝนตกออกไปปักเบ็ดจะหาสัตว์น้ำไปเจอกบซะอย่างนั้นก็เลยใช้ฉมวกแทงแล้วก็เอาตัวเนี่ยมาใส่กระมังไว้ตอนนั้นก็คิดว่ากบถูกฉมวกอุ้ยมันต้องเจ็บแน่เลยอ่ะตอนเช้าเตรียมจะทำเมนูเด็ดเอากบ
เอาเหรอ
เอามาดูปุ๊บ เริ่มไม่อยากกินแล้วเพราะว่า กบนี้มีความประหลาดมีขาหน้า3ขาขากบที่งอกเพิ่มมาเนี่ยมันจะพิเศษมี5นิ้วแต่เสียใจก็คือว่าเนี่ยแหละครับกบอยู่สภาพแบบนี้คุณผู้ชมคิดว่ารอดไหม
อืม
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
อ๋อขึ้นอืดแล้วนี่
ไม่รอดแล้วนะครับแต่ที่น่าแปลกใจก็คือตามตัวกบเนี่ยไม่มีรอยฉมวกอ้าวแปลกใจก็ไปอีกตอนแรกคิดว่าแทงโดนไงเ
ครับ
อ๋อ
ช้ามาเฮ้ยนอกจากจะไม่โดนแล้วขามันยังมีความพิเศษด้วยนะ
แล้วนี่เขาอะไรไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้ว
อืม
อ๋อนี่ไงมี5ขา
ต้องจัดซะหน่อยแล้วงวดเนี้ย
โอ้ดิฉันว่าจัดซะเยอะเลยเนี่ย
เออ
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.